ได้เร่ง ทั้งแม่ทั้งลูกเลยกู แม่ก็ผัวอยู่ ลูกก็ผีอยู่อันนี้อะไรอยู่เนี่ย
ที่ลูกที่สองไปโรงพยาบาลเลย
เอา เอ้ยเอา
ใจมันจะขาดมันเป็นที่ใจ
ดีนะ เฮ้ย
เอ็กซเรย์เมื่อเช้าไม่รู้กี่หนไปทำ
ไป 50 50 6 โมงเย็นสัก70-80กำลังดี
เขาบอกเป็นหัวใจเหรอแม่
ไม่เป็นจ้ะ
ไม่เป็น
สแกนสมองสแกนหัวใจสารพัดก็ไม่เจอโรค
เข้ามาใกล้นะ
แต่โหอยู่ๆมันเป็นแทบตายเลย
อยากรู้ครู เอามามึงคิดถึงครูบาอาจารย์ซะ
ผมก็เพิ่ง
ทำไมครูมาลงบ่อยไง
หลุดไปเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
เป็นพระที่แท้จริงอาจารย์
ทำไม
โอ้ผมตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเขาเสียไปแล้วทีนี้ผมก็ไปหาคนนู้นทีคนนี้ที ช่วยคนบ้างอะไรบ้าง
ช่วยคนช่วยอะไรช่วยยังไง
เขามาเดือดร้อนมาเข้ามาหาครับเขาบอกว่า
เราช่วยยังไงอ่ะ
ลูกเขาจะหลุดหมอสั่งบอกว่าหลุดเขาบอกหลุดยังไงก็หลุดเขาบอกว่าให้ไปจุดธูปบอกครูบาอาจารย์บนหิ้งผม
อ๋อเราเป็น
ผมก็นั่งภาวนาจิตให้เขารักษาลูกเขา
อายุเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้กำลังจะคลอดครับ
เองอายุเท่าไหร่แล้ว
28
28แล้ว เราไปภาวนาอยู่ที่เขาเหรอหรือภาวนาให้เขาไงฟังชัด
มาอยู่กับปู่ให้เขาให้บุญที่เราเคยทำมาให้ช่วยเขา
อาจารย์ บูชากระบองค่ะ กระบองเข้าไปเลยค่ะ
อะไรบูชาอะไร
กระบอง
กระบองเอามา
มาถึงรถจอด
แป๊บหนึ่ง
เราอยากรู้
กูว่าหมดวันนี้แหละกระบองเอามา กี่อัน โอเค2 อัน นะตั้งสำนักนะเข้าใจนะ
กระบองเข้ามาเลยค่ะ
เอามาเรียง
กี่อัน
2 อัน
แล้วก็ป้าอ้อยขอกระบองอีกอันนึงค่ะ
เอามา หมดก็หมดวันนี้แหละกูดูตรง นะเอาไปนะพลิกดวงฟื้นดวงรวยๆเองๆไปมา กระบองใช่เปล่า ใจเย็นนะคิดถึงครูก่อน
อันเดียวค่ะ
ไป นะขอบคุณมากไป เข้ามาใกล้ทีเนี้ย พนมมือ กาโมละเอตังตนะกาโมละเอตนังอัตถิกายเยยะยะยะเทวานังปิยสังสุตวะอิติปิโสภะยะมะราชาโนทวิสุโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธยะเอาลงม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 า บรจิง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 เออเอาบรจิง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 ต้องแอวไม่อ้วก
ไม่อ้วก
บรจิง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 เออ มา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  เออเอามาไหม เอามาไหมอยู่นี่ดีกว่าเฮ้ยหมากอยู่ไหนวะ ฝั่งนี้เอามาเอาป้อนซะเอา จะได้มาคุยกันเนี่ย เอาไปป้อน ให้มาก่อน ปู่ฤาษีอะไรเนี่ยนะ โอ้ตายเลย โอ้ย เอานี่ออกเอามาอันนี้เอามาให้เขากินหน่อย เออกระโถนอยู่เอาตามไปดิเมียมึงก็เอากระโถนมาให้หน่อยเอามึงถ่ายรูปอีกเอากู แม็กอยู่เนี่ยแม็กอยู่ นี่ เอามาถึงก็มากินหมากเลยเนี่ยเด็กอายุ29นั่นจะแดกหมากไหมล่ะผู้ชายด้วยนะมึงหาว่ากูมีแต่ผู้หญิงแดกหมากนะเนี่ยผู้ชายแดกหมากด้วยนะ ไว้เนี่ยเอากระดาษยาต้องยาเส้นก็ว่าไปเอา ยัดไปอีกนานมาได้แดกสักทีชิบหาย ปู่ฤาษีอะไร ว่ามา ฮะ สหาย เอา29แล้วใกล้แล้วเอาป้อนมาอีกใส่ปากไปมึง ให้โชคให้ลาภไปแล้วกันนั่นป้อนหมงป้อนหมากก็พูดขอก็ลงขอลาภอะไรก็ว่ามา ขอเลยนะ
ปู่อยากให้สร้างสำนักให้อะทำให้มันดีอะ
เอา
ปู่ก็ต้องให้ลูกให้หลานดี
เอา
อาจารย์
ยาต้นยาเส้นก็ให้มันนะยัดใส่ปากไป ยัดใส่ปากไปฟับฟับฟับ นี่ผัวมึงเคยแดกงี้ไหมเนี่ย
ตอนที่อยู่กับครูบาอาจารย์เก่า
อ๋อ
ที่สายใหม่นะ
แต่ตอนนี้ไม่หลุดไปเลยใช่ไหม
เป็นตอนแรกที่พาหนูไปเป็นปู่ยมราชที่แบบว่าเขาวาดรูปปู่ยมเป็นฝาผนังยังอยู่แปะวันพระร่วง
หายไปเลย เขาวาดได้เหรอ
ปู่จ๋าคือครูบาอาจารย์ทีแรกแล้วก็อาจารย์พงษ์ที่สักยันต์อยู่สายใหม่อ่ะเขา
ตายไปแล้วนี่อาจารย์ทองอ่ะ
อาจารย์พงษ์
อ๋ออาจารย์พงษ์โอเคพอแล้วไม่ต้องยัดละ
เขา
ว่าไงเอาคุยกันว่าไงดียังใจเย็นยัง ได้ เอา โอ้ยเอาเป็นไงดีไหมดีไหมดีไหมเอาเป็นอะไรว่าไงทำไงดีมันทำผิดอะไรหรือเปล่าเอาคุยกันดิ เป็นไง
วู้
อะไรว่าไง เอา ดีหรือเปล่า ให้ทำอะไรบอกมาอุ๊ยให้ทำอะไร ว่า
ผิดสัจจะของกูฟังพวกมึงอ่ะ
อะไรนะ
ติดสัจจะคือปู่
ขอคำสั่ง
ขอคำสั่ง
ขออะไรนะ
ผิดสัจจะ
ติดสัจจะ
ติดสัจจะอ๋อมันติดสัจจะเองไม่มันติดสัจจะเจ้าถูกไหมขอแล้วไม่ทำให้
ล่างอ่ะอยากเข้าห้องปั๊มหัวใจแล้วจะบวชให้บวชแบบว่าบวชถือศีลไม่บวช
ร่าง ก็ไม่บวช ไอ้เหี้ย
รวมแล้ว9 วัดค่ะ
ไม่ได้ด่าปู่นะด่าร่าง รู้ป่ะ พูดผิดหากูใจไวไปนิดนึงนะไม่ได้ด่าปู่นะปู่ฤาษีอะไรนะรอด หรือปู่
กูเหลือสมิงพราย
เสือปู่เจ้าสมิงพรายหรือเสือสมิงพราย
เหลือสมิงพราย
โอ้เสือสมิงพรายกินเหล้าไหมปู่เสือเนี่ย ไม่กินนะ เนี่ย
กูเป็นฤาษีกูกินเหล้ายังไงวะ
เอาโอ้กูขอโทษแล้วกัน
ล่างกินเบียร์ทุกวัน
ร่างแดกเบียร์ทุกวันถ้าร่างเลิกเบียร์จะดีไหม
ไม่รู้หรอก
ให้มันแดกเหรอ
ผมแดกเล่นตาไปแล้วถือ
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ทักร่างเลยหรือไงทำไมอ่ะมันอ๋อมันคือช่วยมันไว้ให้มันรอดชีวิตแต่มันเสือกไม่บวชให้หรือไง
ไม่ยอมพูดให้สักที
ร้อยมันบวชให้
ให้กูช่วยพ่อกูก็ช่วยพ่อมัน
เหรอ
ใช่ แล้ว
พ่อ
ไม่บ้านอ่ะพ่อแม่เลิกกันแล้วก็แบบมาอยู่กับหนูมาสร้างฐานะกับหนู แล้วก็จะบวชก็ไม่มีเงินสักที
ก็บวชสิไม่เกี่ยวบวชก็บวชไปจะเอาเขากี่จะให้มัน
ตัวล่างไงเรื่อง
ก็รู้ร่างอ่ะ
เพื่อนเยอะอย่างเงี้ยอยาก
เดี๋ยวก่อนจะให้ร่างบวชกี่เดือนกี่ปีกี่วัน ว่ามา
มันถือศีลสัก7 วันก็พอแล้ว
ถือศีล
ต่อบุญของมันเอง
7 วัน7 วันนี่คือถือศีล5ศีล8หรือ10 ข้อ
ถึงหน้าให้มันรอดก่อนเถอะ
ไอ้ ศีลห้านะ ถือศีลห้านะเอาศีลห้าปูเสือ
แต่ตัวล่างมันชอบอาจารย์มากนะบอกอุดมคติเหมือนเพราะว่ามันเคยบอกกับหนูว่าหนูบอกว่าอาจารย์นะมีลูกแล้วนะ2 คนแล้วเรายังไม่มีลูกมันบอกว่าถ้าเกิดเรามีลูกอ่ะเราจะไปช่วยคนแต่คนอ่ะเข้ามาให้มันช่วยแล้วมันกินเบียร์แล้วมันเห็นแบบอาจารย์ตลอดเลยหนูก็แปลก
โอ้ยมันก็เลยแดกเบียร์ตามกูเลยทีนี้
ไม่คือมันกินมาก่อนที่จะดูอาจารย์7 เดือนแรกอ่ะมันบอกมันมีคนมาอย่างเงี้ยเขาหมอบอกว่าหลุดลูกจะหลุดไอ้นี่มันก็บอกว่าไอ้ล่ามก็บอกว่าให้เอาธูปจุดบอกหิ้งมัน
โอ้เหรอ
เด็กไม่หลุดเนี่ยเดี๋ยวอีก2 เดือนคลอดแล้ว
โอ้แสดงว่ามันก็ช่วยได้มีพรสวรรค์ปูเสือสมิงพราย
ใช่
ไม่ยุ่งกับใครเลยอยู่
ไม่แล้วก็คือว่าไม่เคยยุ่งกับใครแล้วคือว่าช่วยแบบว่าช่วยคนตลอดเลยที่แบบเข้ามาคนไม่ได้ขอให้เข้ามานะไม่ได้เข้ามาแบบเหมือนบังเอิญเข้ามาแล้วก็เศร้ามามันก็ถามล่ามก็ถามว่าเป็นอะไร
อายุยังไม่ได้29อีกประมาณ 3-4 ปีแล้วมันจะดีขึ้นตอนนี้สร้างมากรรมมันก็ตกไปช่วยเขากรรมมันก็ตกกับครอบครัวมึงเนี่ยมึงเข้าใจยัง
แล้วก็แบบว่า แล้วคนที่ทักมา
ใช่ไหมปู
ใช่
ร่างมันยังไม่ได้แล้วเสือกไปแสลนไปช่วยเขาเข้าใจป่ะยังไม่ถึงเวลา
บอกว่าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นองค์นู้นองค์นี้หนูเลยบอกไปหาอาจารย์ขุนเลยจบจะได้รู้ว่าเป็นอะไร
จบยังไงเนี้ย
จบแล้วกูไปมาสักที รอมานานแล้วเป็นสิบปี
นี่ยังน้อยใจเลยนะบอกเขาบอกทำไมมาอยู่ด้วยกันไม่
มันก็เริ่มมาได้เลย
เขาไม่เคยช่วยนะ
ช่วยแม่เลยไม่เคยช่วย
เวลาเขานั่งสมาธิช่วยคนอื่นเขารู้หมดแต่การคนในครอบครัวไม่รู้
ก็บอกมันนี่เนี่ยบอกร่างมันเข้าใจไหมให้มันถือศีล5 7 วันให้มันได้ครบก่อนนะ เหล้าขอได้มือมันจะแดก เหล้าได้ไหม ยอมไหม เอาไว้เอา7ไม่ต้อง7 วันเอาไว้ครบเลยจบมึงห้ามผิดศีล7 วันไอสัตว์อดเหล้า7 วันบวชกี่วันเอาบวชไหม
7 วันรวมกันเลย
โอ้เอาง่ายๆมึงบวช7 วันพอ
บวชอะไรอาจารย์
บวชพระไง
บวชพระ
มึงจะให้บวชอะไร ไอ้เหี้ยบวชอะไรบวชชี กู7 วันนะบวช7 วันพอ ไปโกนหัวบวช7 วันมึงแล้วชีวิตจะดีขึ้นใช่ไหม
รวยแน่ๆละ
รวยแน่ๆ
รวยเก็บไม่ได้ช่วยคนที
แต่ว่าทุกวันเนี้ย29ใช่ไหมสะสมบารมีไปก่อนนะพยายามอย่าช่วยอะไรที่มันหนักถ้าหนักแล้วจะเข้าตัว
อาจารย์พาไปหน่อยศาลที่บ้านศาลเจ้าที่อ่ะ
ศาลเจ้าที่ทำไม
มันเป็นเขาไปที่ไหนเขาบอกว่าศาลเจ้าที่ปิด
เจ้าที่เป็นยังไงดีไหมเจ้าที่ที่บ้านก็แก้
ก็ดีเขาดีนะแต่พวกมึงทำไม่ดีกันเอง
จบไง เห็นป่ะ
เราต้องตั้งใหม่ไหมปู่
มึงมาคุยกันมึงมาคุยกันไหมไอ้เหี้ย
ต้องตั้งใหม่
มึงมานี่คุยกัน
ออกพรรษาตั้งให้ได้ไหม
มึงพร้อมหรือเปล่าอย่าพูดอย่างเดียวพูดแล้วต้องทำกูเป็นคนตั้งสัจจะคน ขอกูสั่งขอกูสั่งแล้วต้องมาให้กูพอกูให้พวกมึงรวยก็รวยเอา
เห็นป่ะไอ้เหี้ยมึง
แต่อะไรที่ขอแล้วทำไม่ได้อย่าขอ
นั่นมึงพูดไว้จำไว้
เอาละกูจะอยู่ไม่ไหวแล้วร่างมันจะแย่เอา
เข้าใจไหมร่างมันกำลังจะตายเขาก็ดึงมันมาจากนรกจากสวรรค์ใช่ไหมร่างมันต้องอุทิศสร้างกุศลแล้วอุทิศให้เขา สร้างกรรมไม่ใช่สร้างบุญเล็กๆน้อยๆไปก่อนอย่าเพิ่งแบบเหมือนกูเข้าใจป่ะ ไม่งั้นถ้าเกิดไปเจอของจริงแล้วมันจะแย่รู้ไหม นะ
อาคารหนูคว่ำเลยเหรอ
มึงก็ไอ้เหี้ยเอาไปลอยเอาไปล้างตูดเลยก็ได้ขันมึงอะไว้ทำหาเลยขันบ้านมึงถูกไหมปู ร่างแย่ไหมปู
แย่แน่ๆละ
อยากถอนยัง
กูจะไปแล้วกูสงสารมันหรอก
ถอยไปถอยไปนะปู่นะถอยไปนะถอยไปนะถอยไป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  นี่เกาะกงเหมือนเดิมเลยฟอร์มเดิมเลยจำได้เจ๊ใช่ไหม
นั่งตรงนี้
อ๋อ มาทำอะไรวันนี้ลงกระดานราหู อยากได้
หมดนี้หมดสิน
ไปทำตามที่กูบอกนะ กูไม่ได้พูดเองนะแต่สิ่งที่อยู่ในตัวมึงเป็นคนพูดเพราะกูเป็นคนไม่พูดมั่วไม่พูดเองเออเองนิสัยกูเข้าใจป่ะถึงกูรู้กูก็ไม่พูดถ้ากูพูดมึงจะเชื่อไหมไม่เชื่อแต่ถ้าไอ้นี่พูดมึงเชื่อไหมมันด่าตัวเองถูกป่ะกูไม่รู้หรอกครอบครัวมึงเป็นยังไงใช่ป่ะแต่มึงไปทำตามที่เขาบอกว่ามึงจะดีแล้วมึงจะรวย ไปมึงไม่ต้องไปบูชาที่อะไรมั่วซั่วหรอกรู้ป่ะ
ก็เอาขันมาเหมือนกันที่เดียวกันด้วยสามขัน
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยสามขัน มึงเอาไปล้างตูดเลยขันเนี่ยรู้ป่ะ เออ มึงไปโยนทิ้งก็ได้ยุบไปครูบาอาจารย์ไม่อยู่ในขันในพานเราก็อยู่กับตัวมึงนั่นแหละรู้ป่ะ โอเคนะเชิญอยู่ต่อไป มาเอามา เท่าไหร่แล้ว
38